เอาละครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่ในเกม Night Crow นะฮะ หรือว่าอีกากลางคืน <laughs> ก็เป็นเกมเพิ่งเปิดใหม่วันนี้เลยนะครับทุกคน เออ วันที่ สิบสอง เดือนมีนานะฮะ พี่ก็เพิ่งเล่นนะครับ ยังไม่รู้อะไรมากนะ แต่ว่าเป็นเกมแบบแนว mmorpg นะครับ แบบ เอ็น เอฟ ที อ่ะ เออ ประมาณนั้นเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นไปพร้อมๆน้องๆทุกคนเลยนะ เย้เค พี่ได้ม้าขี่แล้วว่ะ ตอนนี้เลเวลห้านะครับ เลเวลห้าจะได้ม้ามาหนึ่งตัวนะฮะ แล้วผมอยู่ในเมืองนานมากแล้วตอนเนี้ย เมื่อไหร่อ่ะ เมื่อไหร่จะได้ออกไปแบบฟาดฟันกับเหล่าศัตรูเหล่า monster นะ เย็ดเค โอ้ นี่คือหมู่บ้าน โคตรยิ่งใหญ่ เย็ดเค นี่คืออะไรวะ มันเรียกว่าอะไร มิโนทอร์ บาโฟ ตัวอะไรกันแน่ เฮ้ย ฝึกบินว่ะ เย็ดเค โอ้ นี่ปีกโคตรเท่ ปีกดำ โอ้โห มันเป็นใครวะน่ะ โอ้โห แอคด้วย แอคด้วย
Don't forget to equip the glider before you step off the airfield.
อุ้ย เอ้ย ทำไงวะ เฮ้ย อ๋อ กดชิป กดชิป โอ้ เล่นยากจัด อ่า กด F เพื่อยกเลิก กดชิปเพื่อใช้เครื่องร่อน ถูกต้องไหมเนี่ย อ๋อ ต้องลงมาตรงนี้นะ เราลงมาผิดที่นะ แน่ หลอกขายของซะด้วย เวลเจ็ดละ อัญเชิญพาหนะแห่งแสง ศูนย์จุดเก้าเก้า ดอลลาร์เองนะ ประมาณ สามสิบบาท อ่า ซื้อเรียบร้อยครับผม อยู่ที่ไหนอะ ช่องเก็บสินค้า อ๋อ นี่ไง โอ้ นี่เปิดอันนี้เลยได้ป่ะ ตาอัญเชิญเนี่ย เปิดไงอะ โว้ว มันจะได้สัตว์แบบนี้เลยเหรอ โอ้โห สีม่วง เหลือเชื่อ โอ้โห เย็ดเค เอามันจะได้สัตว์ขี่ทุกคน อยากได้สิงโตอะครับ สิงโตรู้สึกจะอยู่บนสุดเลยป่ะ ไหนวะสิงโต สิงโตขาว เอาไม่มีว่ะ สิงโตแม่งของแรเหรอ เฮียงั้นขอตัวอะไรก็ได้ ขอแบบม่วงม่วงทองทองเนี่ย ไปไปไป เปิดตรงไหนอะในกระเป๋าปะ นี่ไงทุกคน เรามาลุ้นกาชากันดีกว่าครับผม กาชา กาชาแรกของเราในเกมนี้นะทุกคน กดใช้ไปเลยครับ อืม ห้าอันเลยทีเดียว ปึ๊บ โอ้โหโอ้โห ขอแร่ๆบ้างเด้อ <laughs> โอ้สีเหมือนกันหมดเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย เปิดทีละใบไหม เฮ้ย เขียว เฮ้ย ขาว เฮ้ย อ่า เกลียดเลย ไม่มีม่วงไม่มีทองเลยเหรอ โอ้ ขาว เรียบร้อย <laughs> ได้เขียวมาตัวเดียว โอ้ ได้ลา ตายเถอะ พี่ได้ขี่ลาครับทุกคน พาหนะ ลา หมาป่า อุ้ยหมาป่าเท่จัด อุ้ยมันบวก status ด้วยนะครับ ความเร็วการโจมตี สี่สิบสอง นะฮะ ความเร็ว skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ ตัวอื่นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เออ ใช้ลาแล้วกัน อ่า ไหนเราลองดูสีเขียวดิมันมีตัวอะไรบ้างว่าทำไมกูได้ลาเนี่ย มีเสือจากกัว อะไรเนี่ย ควายหน้ากากกะโหลก หมาป่า ม้า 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 ลา ลา หมี แล้วทำไมพี่ไม่ได้หมีไม่ได้เสืออย่างนั้นวะทุกคน เออ กูได้ลา เหลือเชื่อว่ะ โอ้ ลาขี่ลาก็ได้วะ เออ เท่ดี <laughs> แอปเบลเชีย โห ครึ่งทวีป ที่พี่ต้องเดินทางไป เมื่อกี้เราอยู่นู่นนะ หรืออยู่นี่วะ ทะเลสาบเลย โอ้โห ข้ามประเทศอะ ตอนนี้แมปยังไม่กว้างนะ อนาคตอาจจะขยายนะผมว่า รู้สึกว่าจะเลเวล สามสิบ นะครับ ที่เราจะเปลี่ยนคลาสได้นะฮะ ซึ่งอาชีพที่ผมอยากเล่นนะครับ ก็คือดาบคู่นั่นเองนะทุกคน เออ แบบคิริโตะอะไรประมาณนั้นนะฮะ โอ้เย่ นี่หรือไนโคร ขอแจ้งข่าวด่วน อัศวินแห่งความตายปรากฏตัวขึ้นในอาวิเลียส สมาชิกที่ได้รับคำสั่งนี้ และสามารถต่อสู้ได้ โปรดไปที่ทะเลสาบเขียวขจี และเผชิญหน้ากับอัศวินแห่งความตาย เฮ้ย มี quest เข้ามาฮะ โลกองจริงที่อยู่ใกล้ที่สุดเป็นเธอ เอาแค่นี้เหรอ คือพูดกับกูแค่นี้ แล้วให้กูไปสู้กับอัศวินแห่งความตาย <laughs> โอ้โห อะไรครับเนี่ย นั่น มาจากที่ที่กูมาเมื่อกี้เลยฮะ อื้อหือ มาจากนู่นเพื่อมารับ quest ตรงนี้แล้วกลับไปที่เดิม อะไรครับเนี่ย โอ้โห หลังจากขี่ม้าขี่ลามาเนิ่นนาน เราก็จะถึงจุดนี้สักทีนะฮะ มาไหนวะ อยากเห็นหน้าตาอัศวินแห่งความตายเหลือเกิน โอ้ ไม่ได้ยินเสียงคนตายขุดดินจนกระดูกหักเหรือ ความโศกเศร้าของชีวิตเสียไปอย่างไม่ยุติธรรมบรรเทาได้อย่างไร เอ็ดเค นี่คือเดธไนท์เหรอ อัศวินแห่งความตาย โอ้ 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 อือหือมันคือบอส มันคือบอส คนเป็นเอ๋ย สู่เส้นทางแห่งความตาย ด้วยกันเถิด อื้อ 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 อือหือ อุ้ย เราไม่ตาย เราเป็นอมตะหรือเปล่า อุ้ย อือหือ ผมว่าเราต้องปล่อยมัน auto ต้องปล่อยมัน auto อื้อโดนแทง อือหือ เดดไนท์ใจเย็น อือหือ อือหือมันตัวใหญ่จังวะ เหมือนจะตึง เหมือนจะตึง ไม่ได้ตึงหรอกเองนะ นี่เรียบร้อยฮะ เราก็ต้องมาสนทนากับสมาชิกแห่ง Night Crow
Nick of time.
คุณมาถูกเวลาแล้วค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่มีการค้นพบอัศวินความตายในอาวิเลส
First time
แต่ไม่มีร่องรอยใดเหลืออยู่ สามารถช่วยให้เราปิดเผย ปิดเผยอะไรล่ะ เปิดเผยตัวตนของมันได้เลยค่ะ
It's a shame we don't have anything to bring back to Captain.
น่าเสียดายท่านผู้นำเคเมน ให้ความสนใจมากแท้ๆ แต่จะบอกให้สมาชิก Night Crow คอยติดตามต่อไปเผื่อไว้ก็แล้วกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทีนี้ก็ทำเป็นภารกิจต่อได้แล้วล่ะ ขอบคุณที่ตอบรับคำขออย่างกระทันหันนะ โอเค โอ้โห ผมสู้มาตั้งนานเพิ่งเลเวลเก้าฮะ <laughs> เหลือจะเชื่อ เมื่อไหร่จะเลเวลสามสิบครับเนี่ย เฮ้ทุกคน นายจอดทำอะไรกันตรงนี้นั้น เราจอดด้วย เอ้า เขาจอดทำอะไรกัน แล้วดู โอ้โห มาเขาอย่างสูงกันเลย แล้วดูผมดิ ขี่ลา อ่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ได้อะไรเมื่อกี้อ่ะ พวกมันจะคอมถึงทะเลสาบเลย สมกับที่ว่าครึ่งน้ำครึ่ง monster จริงๆ ฮะ ครึ่งน้ำครึ่ง monster คืออะไรวะ เต่าจระเข้เหรอ ขอดูกระเป๋าแป๊บนึงนะ อัญเชิญพาหนะหรูหราแห่งใกล้รุ่ง เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทุกคน เมื่อกี้พี่ เติมเงิน สามสิบบาท เพื่อซื้อไอ้พาหนะ ลามา แต่มาแจกพาหนะหรูหรา คือ กูทำไปเพื่ออะไร กูเสียตังค์ทำไมเนี่ย อันนี้ลองใช้ที่เนี่ย หนังสือทักษะ อ่า เดี๋ยวหยุดตี monster ก่อนนะ ผมจะลองใช้อันนี้ดู พาหนะหรูหรา สีทองต้องมา เรียบร้อยฮะ ลาป่า <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ สีโคตรเทามันหรูหราตรงไหนวะท่าน อันนี้คือผมเกลือถูกไหม โคตรเกลือเลย เดี๋ยวจะเชื่อว่ะ เป็นไรครับ สู้กันต่อไป ทาเคชิ คือสรุปก็คือเลเวลสิบนะครับ เราจะได้พาหนะ ในการอัญเชิญพาหนะหรูหรามาฟรีหนึ่งครั้งเนาะ ใส่เข็มขัดไปซะ เฮ้ย รอบนี้ไม่ไกลเว้ย อุ๊ย ผู้สาวหัวชมพูเย็ดเค เฮ้ย ทำไมตรงนี้มีแต่ผู้หญิง ไปไป อุ๊ย คือแบบเกมเนี้ยมันเปลี่ยนทรงผมสีผมได้ป่าววะ พี่อยากเปลี่ยนมากเลยตอนนี้ อ๋อ ต้องกำจัด monster เหมือนเดิมครับ สิบสองตัว ไอเต่าจระเข้ตายซะ ทำไมเต่าจระเข้มันเยอะมากเลยนะที่นี่ อืม เออ จับมาขี่ได้ไหมเนี่ย อืม อืม กอบบินขุดเหมือง ตายซะ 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 พลจู่โจมกอบบิน แม่งเท่จัดดาบแม่งอย่างเท่อะ โอ้ เราเปลี่ยน skin มันได้เว้ย คือร่างแรกเราใช้ตัวนี้ถูกไหม แล้วเราก็เปลี่ยน skin เป็นตัวอื่นที่เรามีได้ จะขี่หมีได้นะ เอ้ย <laughs> นี่ไง โอ้ ขี่หมีได้ เหลือเชื่อว่ะ ผมเปลี่ยน skin หมีนี่ มันมีสีอื่นด้วย ลองลองลอง หมีน้ำตาลเล่ร่อน เอา ก็เป็นหมีดำเหมือนเดิม เดี๋ยวเราต้องลงก่อน พาหนะ เอาแต่ผมใส่นี้ไปแล้วนะ อ๋อ กดผิด คือเราต้องติดตั้งตัวนี้ แล้วใช้ skin ของตัวนี้ โอเค อ่า นี่คือหมีน้ำตาลนะ ลองหมาป่าดิหมาป่า โว้วขี่หมาป่า กูอย่างกับจอห์นสโนว์ เฮ้ย เหลือจะเชื่อดิเทจัด ไม่เอาอะแต่ผมยอมขี่หมีดีกว่า น่ารักดี นี่นะ เราจะใส่หมีตัวนี้นะครับ เยี่ยม มา <laughs> มีมาร์ทผู้ขี่หมีฮะ กระโดดขึ้นไปเลยลูก
You're looking for a man?
กำลังตามหาชายหนุ่ม อายุประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ ที่มีท่าทางแปลกๆอยู่กันเหรอ อืม มองไปรอบๆ คุณจะเห็นว่ามีคนพเนจรอยู่แถวนี้ค่อนข้างมาก
Nomads are people who
คนพเนจรคนที่พวกไปอาศัยอยู่ที่ไหนก็ได้ ช่วงนี้มีใครที่น่าสงสัยวนเวียนอยู่รอบๆไหนกันเหรอ อืม ไม่รู้สิ มีคนที่น่าจะรู้นะ เป็นคนที่อยู่กับคนพเนจรอยู่บ่อยๆ
Tell you his name if you do a
ถ้าคุณรับปากคำของฉันแล้วก็ฉันจะบอกให้เอาไหมล่ะ เพราะกลัว monster ช่วงนี้เลยไม่ค่อยกล้าออกไปหาไม้เลยน่ะ จะดีมากถ้าช่วยกำจัดให้หน่อย โอเค เรื่องกำจัด monster นะไว้ใจข้าได้เลย เอมม่า ใช่ปะวะเขาชื่อเอมม่าหรือเปล่า เออ ใช่ใช่ใช่ หมา เนี่ย เนี่ย ตายซะ ไอหมาป่าเทา อืม อุ้ย อันนี้มอนอะไรอ่ะ นักรบโน เย็ดเค มันคือหมาในนะฮะ หมากินเนื้อ ขออนุญาตปราบ monster แถวๆนี้ให้ครบ สิบสี่ ตัวก่อนนะ เพื่อที่เราจะได้เดินทางกันต่อไปนะทุกคน อุ้ยหมีใครอ่ะ หรือหมีศัตรูวะ โอ้หมีป่า มันคือหมีป่า อุ้ยตบกูด้วย โอ้ใช้ได้เลย เราไปหาแองเจโลดูสิ แองเจโลอยู่ที่ทางลาดเนวัตเขาน่าจะกำลังยุ่งเพราะพวก monster อยู่ โอเค เราต้องไปหาบักแองเจโลนะฮะ ไป สนทนากับคนตัดไม้แองเจโล ติดตั้ง นักรบหมีป่า ฮุบ ฮุบ อ้าว ติด ไม่จังไดอะไรดิ อ้าว ขี่เองได้ แองเจโลอยู่ไหน มันเท่จัดเลยขี่หมี อ่า นี่ไงคนตัดไม้แองเจโล อย่าคุยกับคนพเนจรงั้นเหรอ คุณไม่ใช่คนแปลกๆใช่ไหมเนี่ย เป็นความจริงที่พวกเขาอยู่อย่างเร่ร่อน แต่พวกเขาก็เป็นคนดีนะ คนพเนจรมักได้รับอันตราย พวกเขาใช้ชีวิตเร่ร่อน ดังนั้นคุณต้องแสดงให้พวกเขาเห็นว่าคุณไม่ได้ตั้งใจทำร้ายพวกเขา เพราะ monster เลยไม่ได้ออกไปหาต้นไม้มานานแล้ว ช่วยกำจัด monster และหาไม้มาให้ทีสิ มันจะต้องยุ่งมาก ดังนั้นคุณควรเตรียมตัวให้พร้อม โอเค โอเค เออ กำจัด monster ทั้งวันนะฮะวันนี้ <laughs> เกมนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะชอบ เกมนี้นะรู้สึกว่าจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ในการกำจัด monster แต่ละทีนะ ซึ่งมันเป็น auto ด้วยไง เออ เหมือนเรานั่งนั่งดูเฉยๆอะ พี่อยากจะให้มันฟันเองได้จริงว่ะ มันน่าจะมีวิธีอยู่นะ ทำยังไงวะเนี่ย โอ้ ได้ยินมาจากแองเจโลนะกำลังตามหาคนอยู่แล้ว ฉันขอบอกตามตรง ฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าคุณไม่ใช่คนที่ถูกส่งมาเพื่อไล่ล่าพวกเขาออกจากที่นี่นะ ดังนั้นจะขอบคุณมากถ้าคุณจะออกไปจากที่นี่ ฉันกำลังยุ่งอยู่ เพราะพวก monster เลยหาหนังที่ใช้ไม่ได้มานานแล้ว เอ๊ะ บอกว่าจะช่วยไล่พวกมันให้แล้วรวมหนังมาให้งั้นเหรอ อืม โอเค ฟันไปฮะ ยี่สิบตัวรอบนี้ มาเทโอกองอัศวินเยสเต ในระหว่างที่ราชาเยือนอาวิเลียสแบบนี้การไม่ทำอะไรน่าสงสัยจะเป็นการดีกว่าแท้ๆเล่นถืออาวุธเดินไปทั่วอาวิเลียสแบบนี้คุณคิดอะไรอยู่
Carrying out a mission to find someone?
ทำภารกิจตามหาคนอยู่งั้นเหรอ อืม ทหารรับจ้างดีเอง ฉันเข้าใจสถานการณ์ดี ไม่อ่านแล้วทุกคน <laughs> ยาวจัด อืม อยากเข้าปาร์ตี้อ่ะ เห็นก็บอกว่าเข้าปาร์ตี้แล้วจะฟาร์มไว โอ้ เราได้อาวุธมาใหม่เว้ย ติดตั้งเลยดิ โอ้อาวุธ โอ้โห อาวุธเท่ๆเพียบเลยครับทุกคน โอเค ที่ผมจะเล่นคือดาบคู่อะดิ คู่อยู่ไหนวะ เนี่ย ว้าว ว้าว โอ้ ดาบแห่งแสงฮะ อืม แต่ชอบสีม่วงมากกว่านะ มันคงจะเปลี่ยน skin ได้เหมือนกันนะ อ่า นี่ไง เปลี่ยน skin ได้เหมือนกัน เราอาจจะใช้ดาบแดงแล้วใช้ skin แบบสีม่วง สีฟ้าอะไรอย่างงี้ก็ได้นะฮะ อ้าว สีฟ้าไม่มีเสียง โถ มาใช้สีม่วงแล้วกัน พูดเหมือนมีแล้วอะ ไปหาคริสเตียโน คนตรงนั้นหยุดเลย นี่คือสถานที่ภายใต้การคุ้มครองของกองอัศวิน
So you're
ทหารรับจ้างที่เดินเตะๆทั่วเมือง ช่วงนี้คือแกเองหรือ มีเหตุผลอะไรที่เดินมาอยู่แถวนี้ แม้ทหารของฉันจะเตือนแล้วกันแน่
You're on a mission.
อืม ทำคำขออยู่งั้นเหรอ คงจะเป็นคำขอที่ยิ่งใหญ่มากสินะ ถึงกล้าเมินคำเตือนของกองอัศวินน่ะ
Exactly whose request are you
ไปรับคำขอของคนใหญ่คนโตคนไหนมา ถึงได้ใจกล้าต่อหน้ากองอัศวินแบบนี้ฮะ พระราชองค์การเหรอ พูดอะไรไร้สาระ ไม่มีท่าน ไม่มีทางที่ราชาองค์ใหม่จะทิ้งกองอัศวินและมอบหมายคำขอให้กับทหารรับจ้างหรอก ขอเตือนแค่นี้ รีบออกไปจากที่นี้ซะ ถ้ายังมาวนเวียนอยู่แถวนี้ จะไม่จบแค่คำพูดแน่ มันโหดแท้วะ โอ้ อันนี้คืออะไรอ่ะ หัวหน้ากอบบิน โกโลอุก โก โกก็บ้าและเกโลอุก <laughs> ชื่อมันเหรอเนี่ย เกโลอุก เราต้องไปช่วยทหารที่หลงทางให้ได้ครับทุกคน แต่ว่าสู้กับมันยากเหลือเกิน ไอเกโลอุก ตายซะ อืม double damage ฮะ ขอบคุณที่ช่วยผมไว้นะครับ เผลอแสดงหน้าที่ไม่ดีเห็นซะแล้ว น่าอายจริง จู่ๆผมว่าเข้าไปพัวพันกับการต่อสู้ระหว่างกลุ่มกอบบิน ไม่ได้รับบาดเจ็บมากหรอกครับ ถึงไม่ได้คุณช่วยก็พอจัดการเองไหว ทำให้ผู้มีพระคุณเป็นห่วงซะแล้ว ขออภัยจริงๆ โอ้ นำทางให้เรานะครับ ทหารคนนี้ ไป ตามไป อืม มันออกจากตี้ผมอีกแล้ว <laughs> ตั้งวันละกันนะ เดี๋ยวเชิญคนใหม่ โอ้ ได้รับ skill ใหม่นะฮะ หลั่งไหล เอ้ย skill อะไรวะเนี่ย ใช้เลย โว้ว ได้รับดาบใหม่ว่ะ โอ้โห ก็จะได้ ผมว่าวันนี้เนี่ยผมว่าจะต้องคุยแล้วก็ตี monster อีกนานนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บเลเวลเปลี่ยนคลาสเป็นแบบดาบคู่สุดตึงก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี สอง อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย